เพ้อเจ้อ จะเพ้อเจ้อหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ในวงการนาฬิกาตอนเนี้ยคึกคักมาก เตรียมส่องนาฬิกาของคุณทักษิณชินวัตรเลยนะครับ เพราะเขาเป็นเบอร์หนึ่งนัก collector เบอร์หนึ่งของประเทศไทยเลยนะ เพราะนาฬิกาเขาแต่ละเรือนเนี่ยโหสุดๆจริงๆ แล้วเขามีนาฬิกาปาเต้อยู่เรือนหนึ่ง เรือนละร้อยกว่าล้าน โอ้โห นาฬิกาอะไรเรือนเรือนละนะร้อยกว่าล้านคือสุดยอดของสุดยอดเลยนะ ใครที่ชื่นชอบคุณทักษิณชินวัตรหรือใครที่อยากจะส่องนาฬิกาคุณทักษิณว่าเขาจะใส่นาฬิกาอะไร ลงสนามบินดอนเมืองนะ ผมนี่แหละคนหนึ่งนะครับ แต่ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะ ผมชอบส่องนาฬิกาคนดังนะ ผมจะรอลุ้นว่าเขาจะใส่นาฬิกากลับประเทศไทย แบรนด์อะไร แล้วราคาเท่าไหร่นะครับ มาลุ้นกันเนาะวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง นี้ จะเพ้อเจ้อหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ตอนเนี้ยคนเตรียมรอรับแกแบบว่า อื้อหือ ลืมล่ำเลย